สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ วันนี้นะคะ อีฟมากับเจ้านี่เลย ลูกโป่งยักษ์นะคะ วันนี้นะอีฟก็แต่งตัวแบบว่าชุดว่ายน้ำมาเต็มยศเลยนะ เพราะว่าอีฟจะเอาตัวเองนะคะ ยัดเข้าไปในลูกโป่งยักษ์ใบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนว่าอีฟสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แต่อีฟคิดว่าน่าจะยัดได้เพราะว่ามียูทูบเบอร์ทั้งทั้งในไทยและก็ทั้งเมืองนอกฝรั่งยัดตัวเองเข้าไปในนี่ลูกโป่งน้ำเนื่องจากไม่เคยมียูทูบเบอร์ผู้หญิงคนไหนทำเลยวันนี้อีฟก็จะลองมาทำอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ท้าทายอีกครั้งนึงค่ะ กลัว ยัดลงไปแล้วนะ ลูกนี้นะคะ ใส่ไปแป๊บเดียวมันก็ขาดไม่สำเร็จนะ เดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> ก็มันแตก ตอนนี้นะอีฟเปลี่ยนมาอีกลูกนะคะเป็นลูกสีแดงอะ <laughs> ลูกเมื่อกี้แตกแล้วค่ะ อีฟก็ยัดตัวเองนะคะ เข้าไปในลูกโป่งนะคะ <laughs> ใช้เวลานานมากเลยอ่ะ มันรัดมากอ่ะ เพราะว่าอีฟใส่กางเกงด้วยมั้ง มันก็เลยแบบดึงยากนะคะ ตอนนี้เอวจะขาดแล้วมันรัดมากเลยนะภาพให้ดู โอเคพอก่อนพอก่อนพอก่อน <laughs> เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ ตอนนี้นะคะ ก็เติมน้ำเข้าไปนะ เหมือนตัวอามีบ้าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลูกโป่งมันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ รัดรัดคอค่ะตอนนี้ โอ้ยรัดคอพี่อีฟมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อีฟคือหนอนลูกโป่งน้อยค่ะ อยากจะเอามือไปโบกโบกไม่ได้นะคะ <laughs> เป็นพันธุ์ผสมระหว่างอะมีบ้ากับคนนะคะ ตอนนี้ เย็นดีอะชอบ เจ๊โอ้ยรัดคอ โอ้ยนี่นะ ด้านในนี่คือนอนได้แล้วอะกว้างมาก เย็นมากๆ มีคนบอกว่าเห็นด้านในด้วย นี่เห็นข้างในอีฟไหมคะ เห็นไหม อีฟนั่งขัดสมาธิอยู่นะ นี่เห็นขาปะ <laughs> เห็นขาปะอีฟไหม นี่ว่ายน้ำในนี้แล้วนะสระว่ายน้ำส่วนตัว เย็นมากเลยอะ เออสบายทำสปานะคะ อันนี้มือนะคะ ถ่ายไว้โอ้ย มันเหมือนแบบพอมันแตกใช่ไหมเหมือนว่าตัวเองกำลังจะคลอดออกมา <laughs> จากไข่ยักษ์แล้วก็มันเหมือนมีอะไรนุ่มๆรองรับแล้วพบกันใหม่ในคลิปเจ๋งๆคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย